เทคโนโลยีของยาร่าเนี่ยไปไกลมาก ความที่เป็นรูปของพรีเมียมก็คือเป็นอาหารพืชที่สามารถที่จะดูดซับกินได้เลยทำยังไงให้เกษตรกรเข้าใจในการใช้ของดี มีรถดีก็ต้องขับเป็น
สวัสดีครับ วันนี้เรามาที่จังหวัดเชียงราย เพื่อพบกับคุณชวลิตสุธรรมวงศ์อดีตประธานหอการค้าจังหวัดเชียงราย และยังเป็นผู้ก่อตั้งบริษัทชวลิตกิจเกษตรเชียงราย วันนี้เราจะมาพบกับที่มาที่ไปเทคนิคกลยุทธ์เป็นยังไง วันนี้เราได้ทราบกันแน่นอน เชิญรับชมครับ ร้านชวลิตกิจเกษตรจังหวัดเชียงราย พื้นที่โดยรวมหน้าร้านและโกดังประมาณสามไร่ เป็นตัวแทนจำหน่ายปุ๋ยยาร่าในอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย จำหน่ายผลิตภัณฑ์สินค้าทางการเกษตรครบวงจร ทั้งปุ๋ย ยา เคมีภัณฑ์ เมล็ดพันธุ์ ปัจจุบันเปิดมาแล้ว สามสิบห้า ปี มีสาขาที่พะเยาด้วยนะครับ
เปิดร้าน โดยที่มาเช่า เช่าร้านค้าก่อน ค่าเช่าเขาเช่าเขาสามปี เดือนละ เก้าพัน สามห้อง ใจใหญ่มาก สามห้อง ตอนนั้นก็เป็นปุ๋ยกับเคมีเกษตรเนี่ยฮะที่เราเคยทำ อยู่ที่บริษัทเคยเป็นที่ปรึกษาให้ลูกค้า เป็นจังหวะที่เราดูแลลูกค้าดี ลูกค้าเลยสั่งผ่านเรา พืชหลักๆในเชียงรายพะเยาก็มีทั้งส้ม ส้มโอเวียงแก่น ทั้งส้มห้วยเมง แล้วก็ลำไยที่จะต้อง grading ก็คือคัดเกรด ถ้าจัมโบ้ก็ได้ราคาสูงหน่อย เพราะฉะนั้นการใช้ยาล่าเนี่ยเกษตรกรเข้าใจว่าจะต้องทำให้มีคุณภาพ ใช่ฮะ เพราะว่าเชียงรายนี่พื้นที่เกษตรเยอะนะ จี ดี พี เชียงรายที่ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เฉพาะเกษตรใหญ่มาก แต่ว่าการใช้ปุ๋ยตอนนั้นยังไม่เยอะเท่าไหร่ ก็พี่ก็เน้นในหน้าร้านก็คือเน้นสินค้าที่มาตรฐาน โดยเฉพาะปุ๋ยและยา เพราะฉะนั้นการใช้ยาที่ถูกต้อง การใช้ปุ๋ยที่ถูกต้องมันก็นำไปสู่มาตรฐานที่เราเรามีลูกค้าที่แน่นอน ที่เน้นมาตรฐานเพราะว่าในการใช้เนี่ยมันจะมี feedback จากเกษตรกรมา คือจริงๆแล้วเราเป็นตัวแทนปุ๋ยก็ตั้งแต่เราเปิดร้านตั้งแต่ปี สามสิบสอง แล้วนะครับ แต่อย่างหนึ่งก็คือบางครั้ง เกษตรกรก็ ไม่ได้มีพร้อม ในเรื่องของ โน้ตฮาวในเรื่องของเครื่องมือในการศึกษา เพราะฉะนั้น pull demand pull demand ก็คือว่าทำยังไงให้ เกษตรกรเข้าใจในการใช้ของดี มีรถดีก็ต้องขับเป็น มีสินค้าที่มาตรฐานจะใช้ให้ถูก ถูกเวลา ถูกปริมาณ และวิธีการใช้ต้องถูก ทีมงานยาร่าเนี่ยทุกคนก็มีส่วนร่วมในการทำงานให้เพื่อจะพัฒนา product ของเราไป แต่ทุกวันนี้ทุกคนก็ ขยันขันแข็งมากนะครับเพราะฉะนั้นก็ชื่นชมครับ เทคโนโลยีของยาร่าเนี่ยไปไกลมาก ซึ่ง ผมเองก็มีโอกาสที่จะ ได้ไปดูโรงงานด้วยไม่ว่าจะอยู่ในนอร์เวย์หรือในฟินแลนด์นะฮะเพราะฉะนั้นยาร่าเนี่ย ในความที่เป็นรูปของพรีเมียมก็คือเป็นรูปฟอร์มที่เป็นไนเตรตไนเตรตหรือเป็นซัลเฟตเนี่ย นะฮะทั้งสองรูปแบบนี้เป็นอาหารพืชที่สามารถที่จะดูดซับกินได้เลย คือการทำธุรกิจเนี่ยมันอยู่ที่ความตั้งใจนะแต่ที่ประสบความสำเร็จที่พี่อยากจะแชร์มากที่สุดก็คือเรื่องความกตัญญูซึ่งหลายคนนี่มีพ่อมีแม่เนี่ยโชคดีที่สุดแล้ว ของพี่มีแม่คนเดียวตั้งแต่พี่อายุสี่ขวบเพราะนั้นมันเลยมั่นใจว่าตัวเองทำได้ถึงขนาดนี้ก็ถือว่ามันมันมันบรรลุเป้าละ ถามว่ามีเยอะไหมมันก็เยอะนะ <laughs> ไปบอกว่าน้อยก็ไม่ได้นะอุตส่าห์ทำมาตั้งสามสิบห้าปีแต่เราสามารถแบ่งปันให้ได้หมด เรารวยไหมเราอะไรไหมเราไม่ได้คิดตรงนี้เราขออย่างเดียวว่ามีความสุข มีความสุขนี่ไม่ใช่เรื่องเงินอย่างเดียว
สำหรับร้านค้าเคมีเกษตรในวันนี้ ผมขอแนะนำแอปพลิเคชัน Yara Connect ผู้ช่วยในการสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ยาร่าเพื่อสะสมคะแนนแลกแต้ม ใช้ในส่วนลดครั้งต่อไป ดาวน์โหลดฟรีนะครับ